สวัสดีค่ะ มาเจอกันช่วงเย็นนะคะ กับการซ้อมเต้นต่อพี่น้องค่ะ นี่ก็คือช่วงพักนะคะ วงหนึ่งมีการ Happy Birthday พี่แบงค์ร้อยด้วยนะคะ
พี่คุยนานไหมอ่ะ
เค้กตีหาก่อนเลยค่ะ
คือสิเว้า
To you สุขสันต์วันเกิดพี่แบงค์ร้อยนะคะ แต่ว่าน้องวาลิศแย่งซีน วาลิศ <laughs> แต่งหน้ามาส่องนะคะ <laughs> เป็นคนอยู่ดีๆป่ะวะ หนูได้ไปอวยพรในเฟซพี่แบงค์ร้อยแล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดพี่แบงค์ร้อยด้วยนะคะ <laughs> วันเกิดพี่แบงค์ร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็น้องๆวงสอง นั่งพักนะคะ อันนี้ก็พี่สวดของเราเองค่ะเอ้ย
อ้าว
ได้ว่างใดนั่น อย่าลืมแนะนำนะคะ อย่าลืมเอามาให้ดูนะคะ
ไม่
อย่าผอมไปคนเดียวนะคะ
ไม่ จะผอมคนเดียว
นี่นะคะพี่น้องค่ะ พี่นุกกับพี่เก่งเพิ่นลดลงแล้ว5 โล ใช่ไหม5 โลไหม
ผอมลงไหมล่ะ เห็นยัง
มากอยู่
ฮะ
หลายอยู่5 โลไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้ชั่ง แต่ว่าเขาบอก
บอกด้วย
หนึ่งชุด
อันเนี้ยค่ะหนูแนะนำให้ไปตัดผมนานแล้วนะคะ
หนึ่ง เซตลง 5 กิโล
บอกที่ซื้อด้วย เดี๋ยวครูผึ้งก็จะผอมแล้วนะคะ เอ๊ะ ดูสิ่งที่เขาทำนะคะ
น้ำไม่อาบ
เมนนั่นบ่แมนมื้อนี้ในครัวเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดเมนูหน่อไม้ <laughs> อีหลีห่วยแล้วสกายเว้าในไลฟ์สดร้านเพิ่งไปกินหน่อไม้มาแล้วหนูกินหน่อไม้อีหลีบัดเนี่ย
กินก็เอาไปสมยี่ลี ยืนที่นี่ก็ได้กินเอาไหม
เอา
นี่นะคะ น้องสกายแก้ข่าวด้วย
พี่เบส พี่แบงค์ร้อยเอาเค้กมาให้ไปแบ่งกันกิน
ว้าว
Happy Birthday แบงค์ร้อยนะครับ
นี่นะคะ พี่แบงค์ลอยเอาเค้กมาแบ่งวงสองนะคะ
แบ่งกันกิน
<laughs> เอา ไปเลยไปเลย
กินเลย ผู้ชาย ผู้ชายวงสอง
โอ้ยโอ้ยอันนี้คือท่าเต้นปีนี้เปล่า เออ เออ ไปหายติบน้ำเด้อ
เอาพริกเดี๋ยว
นี่นะคะ พี่แบงค์ลอย
ติดเดี๋ยว
รูปรอหลาย Happy Birthday นะคะ
ค่ะ 40 ปี Happy Birthday แบงค์ร้อย40
ยัง
ปีบริบูรณ์
นี่นะคะ คนหน่อยอยากกินเค้กก็คือกินก้อนหมูอย่าบอกนะกินก้อนหมู
ไปเจอกันเด้อ
นี่คือขนมปัง
เอ๊ะ เค้ก
ผู้ชาย
บอก
ผู้ชายวงสองไปเก็บผ้ากับน้องซัน
แล้วเราจะไปดู เค้กนะคะ
น้องซันน้องอะไรล่ะ
แล้วไม่ได้แดกอะไรอีดอก
เรื่องว่าแม่น้องฮักแพงกินไปแล้ว
ชื่อน้องอะไรอีกคนหนึ่ง
อ้ายมันอ่อนอ่ะมัน
อ้าว
น้องซันกับน้อง
เฮียซ้ำ
บ่ได้แดก
กวางนะครับ
โอ้ย
ผู้ชายวงสอง
ศูนย์หลาย
เอาซ่อนตักเอาหน้าตัก
ผู้หญิงขึ้นเวทีเลยครับส่งเพลงใหม่
เอาซ้อนตักนะคะ เห็นน้องหน้าน้องว่าลีนย่ำใดก็อยากหัวนะคะ
ผู้หญิงขึ้นเวทีเลย ถ้าที่ไหนพอดีเลิก ที่ไหนเลิกก็ประมาณตี 3นะ
ตี 3เลยเหรอคะ
ตี 3ครับ สองเพลงเอาสักตี 5ก็ได้เนาะเพราะพรุ่งนี้เราไม่มีงานเนาะ ไม่มีลาเนาะพรุ่งนี้โอเคตี 3จ้าน้องพึ่งนะไปตากผ้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวเปิดเสียงให้หน่อย
เอ้ยอย่า
เปิดเสียงกัน อันนี้คือเสียง
นี่นะคะ หยุดเลย
อันนี้คือเสียงเอิญเด้อ
รู้แล้วนะคะว่าเขาแฉเราเขาเปิดคลิปเสียงแล้วเขาก็เอาเราไปใส่ไมค์นี่นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> อ้าวเขาแฉเรานะคะ นี่คือ สองหน้าครูหนุ่มที่ พร้อมจะแฉเราทุกเมื่อนะคะ <laughs> เบิ้งคุณอะมาดูเขากินเค้กดีกว่านะคะ กินเลยเอาเลย เอ้ย บักหลักครับ โอ้ยติดลิขสิทธิ์บ้านี่ เราขออนุญาตหยุดก่อนนะคะ ติดลิขสิทธิ์ที่ พี่น้องค่ะบ่คันครบหน้าที่แต่ว่าเผลอ กดหยุดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เรามาถ่ายใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเอาไปตัดต่อนะคะ นี่คือทางเดินขึ้นสู่เวทีนะคะ เวทีซ้อมยามแลงเขาสิอยู่นี่นะคะ เพราะว่า ยามเว้นวงหนึ่งซ้อมหมองนั้นนะคะ น้องเนเน่ กายภาพบำบัดนะคะ
พี่เขียวโอ้ย
เออ เออ เออ
เว้ยเขาเจ้าอะไรสวน
<laughs> บอว่าได้ไล่ถ่ายคลิปแต่ว่าสิครบ8 นาทีแล้วล่ะ ไปซ้อมพุ่นนะใส่ฮอนขั้นแทงเล่นนะคะ สไลด์ไปมาแก้ม นี่คนนี้ผิดตำแหน่งอีกแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว ฝากติดตามช่องพี่
เข้ามา ผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official นะคะ
พึ่งสุดารัตน์ลำเพลิน
พี่คะซูมซูมใส่ฟัน
<laughs>
ไม่เป็นไร
ก่อนสิซ้อมนะคะ โอ้ย อัน
พี่ซูมเข้าทางนี้ค่ะตรงกลาง
หน้าผากเลยค่ะ
หยอกกันดีดี
พี่ลองซูมเข้าปาก
หยอกกันได้อย่าเพิ่งตบกันนะคะ คุณดาร่าหน่อยถ่ายรูป เอา น้องแก้มถ่ายคลิปบ่ แก้ม ไล่บ่ หนูมาต่อให้มันฮอด8 นาทีนะคะบางใดนั้นหนูกดหยุดไป บรรยากาศการซ้อมช่วงหัวค่ำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ผู้หญิงสิแกะอีก2เพลงนะคะ พี่นุกว่าเลิกตี 5 <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์นะเด้อค่ะ ฤดูกาลที่2นี้ต้องปังแน่ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ